ไปวัดเขาวงพระจันทร์ครั้งแรกค่ะ เริ่มต้นจากชลบุรีเลยนะคะ โบเดินทางจากชลบุรีประมาณ 1:30 มาถึง วัดเขาวงพระจันทร์นะคะ ประมาณ ตี 4จะถึงตี 5นี่แหละค่ะ พอเข้ามาถึงในวัดนะคะ แนะนำเพื่อนๆหาที่จอดรถที่ใกล้ๆใกล้ๆเลยค่ะ ข้างในจะมีที่จอดรถเยอะมาก ไม่ต้องไปกลัวว่าจะไม่มีที่จอดรถข้างนอก แนะนำให้จอดข้างใน เพราะตอนที่เราลงมาเราจะเหนื่อย ถ้าเราออกมาหารถ ทางวัดเขาวงพระจันทร์นะคะ เขาจะเปิด 24 ชั่วโมงแค่ช่วง ตรุษจีนค่ะ 15 วัน 1 ถึง 15 กุมภา นะคะ นอกนั้นก็จะเปิดเป็นจนช่วงกลางวันตามปกติค่ะ แต่แนะนำให้มาตอนช่วงนี้นะคะ ตอนช่วงคืนๆ มันจะไม่ร้อนมากค่ะ อากาศดีเลย ระหว่างนี้เราก็หาที่จอดรถนะคะ เอาแบบข้างในเราอย่าไปพลาดตรงที่ว่าจอดรถไว้ ข้างนอกกลัวไม่มีที่จอดมีที่จอดค่ะ ที่จอดรถเยอะมาก จอดฟรีด้วย มันจะมีทั้งฟรีและเสียตังค์ แต่เราไปจอดฟรีดีกว่า มันจะมีที่จอดรถให้เยอะเลยค่ะ ถนนตามแนวเนี่ยค่ะ เขาจะขายของมีไฟตลอด 24 ชั่วโมง แค่ ถึงวันที่ 15 กุมภานี้นะคะ ที่เขาเปิด 24 ชั่วโมง หลังจากนี้เขาก็จะไม่ได้เปิดตอนกลางคืนแล้วนะคะ พอได้ที่จอดรถแล้วเราเดินเลยค่ะ อันดับแรกต้องกินก่อน แล้วก็เข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อย ก่อนจะขึ้นไปข้างบนนะคะทุกคน คือนี่เลยค่ะ ของกินมีทุกที่ แนะนำเลยว่าราคาไม่แพงค่ะทุกคน ยอมรับว่าราคาไม่แพง ไม่แพงไม่ชาร์จมาก อาหารอร่อย อาหารอร่อย ของกินมีเยอะค่ะทุกคน ต้องเตรียมตัวให้ดีๆนะคะทุกคน ไม่ต้องเอาอะไรไปเยอะค่ะ จุดพีคสุดคือนี่เลย
กำลังจะขึ้น
ไอเราก็เข้าใจว่าตรงนี้คือทางขึ้นไปใช่ไหมคะ แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ ตรงนี้คือเป็นจุดที่ให้เราเดินขึ้นไปสักการะ พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ ไม่ใช่ที่รอยพระพุทธบาทนะคะ อันนี้โบก็เข้าใจผิด แล้วก็เดินจนแบบก็งงอยู่ เราไม่ได้ศึกษามาก่อนเนาะ แล้วก็ไม่ได้มีป้ายบ่งบอกนะทุกคน ต้องดูดีๆ แต่ว่ายังไงก็ไปแล้วก็ ไปไหว้ค่ะ โบก็ไปไหว้เสร็จ ปกติก็ดูว่าก็งงอยู่ตอนแรกก็เลย โอ้โห มันก็ไกลอยู่นะ น่าจะ 500 กว่าขั้นนะคะ ที่ขึ้นไป ไหว้พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ ขึ้นไปไหว้ขอพร ท่านก่อน ถ้าแบบว่าใครศึกษามาแล้วก็จะไป ได้ทางนู้นเลยค่ะทางเนี่ย
มาทางนี้รอรับศรัทธาคุณโยมอยู่ มาจากไหนแล้วเนี่ย
เป็นไรปะ เป็นไรเหรอ ตายใครเบลมานี่ลงมานี่กลับแล้วนะ
ไม่ถึงนู่นหรอก
ไม่ได้ขึ้นเลย นี่ทางเข้ามันต้องเป็นอย่างนี้ ไม่โตซุ้ม ต้นไม้อย่างเงี้ย นี่เดี๋ยวลูกนี่ชอบอ่ะ
ของเนาะ
แต่อีแฟงอ่ะโซลาวันนี้กูไป มันขาจ้า
โอ้ยไม่ได้หรอก
อ้วนกระดาษนี่เลย
นี่ยังไม่ใช่ขั้นบันไดใช่ไหม
เนาะ ว่าเท่าไหร่ 3,790บวกแล้วนู้นด้วย590
90 <laughs>
เท่า 4,000
เฮ้ยนี่กระสอบ
ว้าว
ฮะ
ยัง
เออ มันยังไม่ทันไงเพื่อนตรงนี้ อนาคตเขาน่าจะทำกระเช้านะ
เขาไม่ทำหรอก
เอาทำไงแบบคน
ถ้าทำมันก็จะไม่มีศรัทธาไง
สำหรับผู้สูงอายุไง
เออหนูก็ว่า สำหรับคนที่อยากเดิน
ทุกอาทิตย์ที่เลยสองครั้งไงคนเพิ่งเข้าวันศุกร์ แล้วเขาก็ไม่อยากอยู่บ้านคนเดียวให้เขา
ไปแล้วจะเปิดขาเยอะเลย
โอ้
เป็นข้อหาเลยมึง
ยังอีกยาวไกล
อืม
ตอนลงเราก็แบบสไลด์เลย หลบละคะหลบจะสไลด์
โอ้ ขั้นนี้ขั้นมันเล็กนะ
ใช่ขั้นเล็กเนี่ยบู
มันจะลงมาได้หรือเปล่า
อุตส่าห์ลงมาได้
อันเนี้ยก็ ตรงที่เราจะ
น้องหมา
แห้งอะนะ
จะแห้งตอนนี้เกี่ยว
เอายายเปิ้ลเอาพัดน่ะ พัด
พูดแล้วก็หึง ไม่ได้พักเลยแหละก็ถึงหอบเลย ขึ้นไป
ลงมาที่ นะฮะ อ๋อ
ไอ้
ดูบันไดด้วย
แล้ว คนถ่ายคลิปจะตกบันได
ขนาดไอ้โบขึ้นมาแค่ไอ้โบทำหน้าตาแบบ แฮะแสวงบุญ
ถ่ายไปแล้วหนึ่ง
นี่เราก็ครอบพาดีจะลุกไปเลย เราครอบหลังลงเลย
เดี๋ยวลงไปหนักๆแล้วคนน้อยอ่ะมันจะเข้าข้าเราจะคัดกัน
ถึงแล้ว
รอยพระพุทธบาทอยู่นู่นนะครับ
เข้าแถวต่อคิวถ่ายรูปเหรอ
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ถ่ายรูป เราไปอย่างนี้เลย หรือเราต้องต่อแถวอ่ะ
ต่อดิ
นู่นเขาต่อไปไหนแล้ว
ป้ายมันเขียน5 โล
น้ำอะไรเนี่ย มันรั่วเหรอ
แม่อยู่บ้านนะ เสี่ยงเซียมซีกัน หอมน้ำมูกมา
เอออันนี้ยิ่งเหนื่อยกว่า
คุณดาถึงไหนวะ ไหนบอกว่าจะหันหลังลงอ่ะ
เดี๋ยวตอนนี้มันจะเป็นขาลง เอ้ยขาขึ้นแล้วแหละ คนจะเยอะเนี่ย
ฮะ นี่ไง
แกขอพักก่อนได้ไหม ถึงกันแล้วทุกคน ว่าอยู่ทำไมเขาบอกว่าเรารอดแล้ว
เราเดินลงมาถึงสุดปลายทาง เราเข้ามาทำบุญนะทุกคน เราก็จะทำบุญจะมีใบทำบุญ นี่ค่ะเดินลงมาแล้วในสภาพที่เป็นแบบนี้แหละอิดโรย บ๊ายบาย